สวัสดีครับ ท่านผู้รับชมทุกท่านครับ มื้อนี้มาอีกแล้วครับ สวนป่าดอลลี่การ์เด้นนะครับ <laughs> บุ้ย หมู่บ้านยังบ่ทันได้บาน มื้อนี้บานแล้ว พามาเบิ่งความสำเร็จครับพี่น้อง มาเบิ่งป่าที่เพิ่นปลูกต้นยางนาแล้วก็ลงเชื้อเห็ด นี่ครับ เป็นเห็ดหยังก่อน เห็ดระโงกแดงบ่ตัวนี้
เออ มันสีส้ม
ระโงกสีส้มครับ สีส้มตัวนี้
ไปเปรียบกับตัวผู้ตัวนั้นสีเหลือง
เออ
นี่มานี่ นี่ นี่มาเบิ่ง
โอ้ย
เห็ดระโงกขาวตัวนี้
เออ
ขาวตัวนี้ ลูกเฮามันดื้อมัน
โอ้ นี่เด้ นี่เด้ ไข่บักใหญ่เลยนี่ นี่ นี่ นี่
นี่ เห็ดระโงกขาวอันนี้
โอ้ ตัวนี้เห็ดระโงกขาว อันนี้ก็ลงเชื้อคือกันบ่นี่
แม่น
เจ้าเฮ็ดขาดเหรอเจ้า เฮ็ดจนขาดแล้วแม่นบ่
เหยียบแน่ล่ะ
แม่นเบิดครับพี่น้อง ย่างบ่ระวังเหยียบพุ้นน่ะ มีแต่ดอกงามๆ ดอกน่ารักน่ารัก
เอ้า โอ้ย โตเบิ่งถุงมือเฮามันแตะกล้องบ่ได้ คันได้ใส่ถุงมือ โอ้ย เหยียบอยู่ตีนเลยสนอง
พุ้นน่ะ บ่ได้เก็บง่ายดอกพี่น้อง หลายครีเอเตอร์
โอ้ย สะออน สะออนหลายพี่น้อง
ย่างบ่ระวังก็เหยียบได้พี่น้องนี่ โอ้ย นะครับ ออกมาเบิดเลย โอ้ย นี่อ่อนซ้อนเด้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ออกไปเบิดนะครับ นี่มันมานำฮากเนาะ อันนี้แสดงว่ามันมานำฮากไอ้ต้นไม้ โอ้ ต้นนั้นออกเป็นจุ่มเลยพี่น้องนี่ นี่แหละหม่องเพิ่นเทเชื้อเห็ดลงนะครับ หม่องนี้ก็ออกเป็นดอก โอ้ย ออกไปเบิดเลยครับ
ไข่ ไข่
เป็นไข่เห็ดแล้ว มีแต่ไข่เห็ดระโงก เมื่อวานนี้ฝนตกหนักพี่น้องเอ้ย บริเวณนี้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พิกัดนี่อยู่อำนาจเจริญ โอ้ อันนี้ก็แม่นติ แม่นเบิด โอ้ย
มีต้นกิน
ใส่บ้าน ต้นไม้ก็เป็นปลูกร่วมแล้วพี่น้อง อันนี้ โอ้ ตรงนี้ก็เกิดแล้ว เต็มไปเบิดเลย โอ้ย นี่ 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 สำเร็จของแท้แล้วพี่น้องเอ้ย มันบานเนี่ยสิเปลี่ยนเสื้อมันบ่นี่ สิเปลี่ยนเสื้อต่อเลย
เพราะว่างวดสุดท้ายประมาณนี้แหละ
โอ้ รอบนี้มันก็เดือนสิงหาเนาะ มันสิออกรอบสุดท้าย
งวดสุดท้ายก็สิ
โอ้ ตัวนี้มันเป็นเห็ดระโงกเหลือง เหลืองส้มเนาะนี่เนาะ สีงามเลยนี่
ต้นนั้นบ่ไปดอก มันเพราะว่ามันเฒ่าแล้ว
เออ เออ ไปอยู่บ่ เออ บ่เป็นหยัง
มันเฒ่าแล้วต้นนั้น
ใช้เวลาแค่ประมาณ3 ปีได้พี่น้อง
2 ปีครึ่ง
2 ปี 2 ปีครึ่งเกือบ3 ปี ถ้าผู้อยากปลูก ก็บ่ยากเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาเสื้อมาลงน้ำโข้นบ่ เป็นเสื้อสำเร็จแม่นบ่
บ่เฮามาสมกับมาเลี้ยงกับเสืออันที่อยู่น้ำปลานี่
เอามาผสมกัน
อันนี้ดิอันนี้นี่
แม่นเบิดได้แถวๆนี้
นี่กำลังนู่น
โอ้โอ้โอ้ นี่ดินแตกขึ้นมานี่แม่นเบิด ดินตรงนี้ก็เป็นเหมาะพร้อมนะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นดินไฮเก่าเนาะ ดินไฮน้ำบ่หึม พื้นที่ตรงนี้เหมาะครับดินงาม โอ้ย
ดอกนี่ไปใส่หัน
เอาเสียแล้ว อันนี้เห็ดระโงกขาว โอ้พี่น้องบานเติงเครื่องพุ่นนะ เอ้ย นี่ตรงนี้กำลังงาม ดอกนี้ก็งามโอ้ย นี่ถือว่าสำเร็จของแท้แล้วพี่น้อง
เฮ็ดละโงกขาวนี่มันจังดอกไงเนาะ
เห็ดระโงกขาวนี่ดอกใหญ่
มื้ออื่นมื้ออื่นก็ขึ้นอีกเด้มื้ออื่น
เออ
ก็คือม้วนมันแตกถ้าเบิ่งมื้ออื่นแห้งสิได้
เออมันกำลังทางขึ้นเฮามามื้อนั้นมันทันได้มีเนาะมันทันได้ขึ้น ฝนตกแค่มื้อเดียวคืนเดียว
มามื้อนั่นก็มามื้อนั่นมันเกิดอยู่สองต้นสามต้นก็มองนี่เนาะ
บ่ เออ
ก็มองหันก็เกิดเด้
เออ
ก็อยู่มองที่ว่าเฮาว่ามันเฒ่านะก็
เออ
มื้ออื่นนี่มันก็สิเป็นโซนนี้เนาะ
เออ
คิดว่าโซนนี้แหละ เป็นโซนนี้ ก็สิยาวว่าฮอดต้นพีเด้
เออ
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะเพราะว่ามันบ่ทันเกิด
โอ้ย มันซ่อนพี่น้องเอ้ยนี่ละ
ดอกใหญ่พร้อมนี่มองนี่
เพื่อ
มันคือลูกเฮามาขวด
เป็น แรงกระตุ้นเนาะเป็นแรงกระตุ้นให้ผู้มาเห็นคลิปเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากได้แบบนี้ก็ปลูกนะครับปลูกแล้วก็เอาเสื้อมาลง
มันก็มานี่รอนี่ก็แม่นไปเบิดนี่โซนนี่แม่นเบิดโซนน่ะก็แม่นทางโซนน่ะก็แม่น
โอ้
นี่ละอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ละ ก็ยังอีก
โอ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย อันอ๋อซุ่มอยู่นี่มื้อนั้นเก็บแล้ว
เพิ่นเก็บเพิ่นอยากเอามาให้ย่า
โอ้
มองหัน มันก็จง เลยว่ามันใส่เสียนี่แล้วก็เลยว่าสิเฮ็ดเสื้อ
อันนี้ซุ่มนี่เสียเพชรเสื้อบ้านเถาะ นี่ครับดอกกำลังพอดีงามเลยนี่นี่กำลังพอดีเป็นเสื้อครับพี่น้อง
ฮะ
เสื้อนี่ก็เอาไปหมักบ่
เดี๋ยวมันเป็นซะก่อนตัวจังมาเอาเดี๋ยวลูกเขาขวดมือน่ะ เหลือไว้ดอกหนึ่ง นี่มันขวดเฮาก็มาถม
โอ้
เห็นบ่มันเกิด
เออ
มันเกิดจากปุ่นต้นก็เกิดต้นนี้ก็เกิดเออนี่ก็นี่ละสุดลงนี่ละ
เออ
หาอีกคนพี่น้อง
ปีหน้าพุ่นแล้วอยู่หั่นน่ะรอลุ้น ลงไปหลายอยู่ หัวยางบ่ระวังเหยียบเด้อนี่ <laughs> อู้หม่องนี้งามครับ โอ้นี่มันนี่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย คักแห้งคักแห้ง
มันมาคือ มันเกิดช่วงนั้นมัน พวกเฮาดำนาบ่ฮึ
ปีนี้มันรอบเท่าไหร่มันเกิดรอบแรกในเดือน
เดือนพฤษภา
พฤษภาบ่ พฤษภา
บานมันมาเกิดรอบที่แล้วบ่ค่อยหลายรอบที่สองนี่มองโซนนี่แม่นไปเบิดฮอดทางใต้
โอ้
หมองก็แง่วพุ่น ก็แง่วน่ะสามหม่อง เนี่ยกระบู
แสดงว่าปีหนึ่งเราสิได้กินเห็ดอยู่ประมาณ 4-5 รอบ
มันสิสี่ห้ารอบมันก็หกรอบเจ็ดรอบ
6 รอบ 7 รอบ
แม่
มันบ่ได้เกิดดูปานนี้ดอกของเฮาตอนมันสิเกิดรอบเดียวแล้วมันตอนนี้มันเป็นน้ำไง
แสดงว่าลงทุนเทื่อเดียวคุ้ม
เพ้อบ่ได้ มันก็ขวดแล้วก็คาบดึงขึ้นน่ะเฮาถมไว้หั่น
<laughs> เฮ็ดหยังสิเอาไปแกงบ่ <laughs> มันกินอยู่บ่แกงเห็ด
เอาเขาไปหาด่างปวงกันเอิ้นมันไปหม่องใดมันมีปวงมันสิขวดแล้วมัน
กินเอาแกงเห็ดบ่
เอิ้นตาเฮาบาดนี้
<laughs> โอ้นี่เด้โอ้มันเหลือแต่ขานี่แสดงว่าเพิ่นคาบด้วยนี่เนาะ นี่มันล้มๆน่ะมันเหลือแต่ขาสองขานี่ โอ้
อย่าไปขวดของแม่เด้อห
เพิ่นนี่จัดการ
อย่าไปขวด เอาค่ะ
<laughs> มื้อนี้มาเอา พาท่านผู้ชมมารับแรงบันดาลใจครับสำหรับผู้สายชอบปลูกเห็ดนะครับแล้วก็ ปลูกป่านะครับเนาะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อันนี้ตัวนี้เนี่ยเด้อเฮาเบิ่งที่ละนี่มันจะมีเห็ดเผาะพร้อมเด้
ตัวนี้งามแห้งพี่น้องเอ้ยเนี่ย
มันก็สิมา
ดอก น่ารักน่ารักพูดนะตัวนี้ออกหลายดีเนาะตัวนี้เนาะมันดอกน้อยแต่ว่าหัก
ตัวนี้นะห้องก็เกิด
ออกเป็นแถวเลย
ปีนี้เขาเกิดดีรอบที่สอง รอบที่แล้วมันเกิดที่เราขาวตัวนี้
เก็บได้อยู่บ่
อืม
เก็บแล้วคือแม่นบ่
มันบ่ได้เก็บเพราะว่าเขาไปเฮ็ดเสื้อ
โอ้
ตรงนี้เป็นเห็ดระโงกขาวครับนี่กำลังออกไข่
เห็ดเผาะเนี่ยมันก็เก็บเห็ดเผาะนี่
มีเห็ดเพาะนำ นั่นแตกๆนั่นก็มันกำลังสิขึ้นหมดนั่นอยู่ตีนนี่
แจ๊กเลย นี่ตัวนี้คันแมน
เนาะ ออกไปเบิด สุดยอดสุดยอด
ได้มาบ่เฮ็ดปัว
นี่ครับต้นน้อยๆจังซี่เฮาก็เอาเสื้อลงแล้วก็มาปลูกเสริมเข้าไป บางคนก็เอาเสื้อโรยรอบรอบโคนครับ อย่างเช่นตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นก็เอาลงใส่กับต้นตะเคียน อันนี้เป็นต้นตะเคียนนะครับ ตัวนี้ต้นตะเคียนเพิ่นก็ลาดเชื้อมา เนี่ยผมสังเกตเบิ่งมันออกมาแนวนี้เนาะ แสดงว่ามันไปนำฮากนะครับ ฮากต้นไม้ไปแนวนี้ครับ เพราะว่าเชื้อเห็ดนี่ มันจะเกาะไปนำฮากต้นไม้นะครับ มันออกไปเป็นฮากเลยครับลักษณะ ออกจากนี้ครับนี่ไปนี่ไปนี่ไปนี่มานี่ แล้วก็ออกล่ามมาพี้
พี่น้องมาพ้อครีเอเตอร์คือกัน
ออกล่ามมาพี้
เพิ่นกำลังจอบเห็ดอยู่พี่น้อง
บรรยากาศก็ดีดีครับ อยู่ในนี่ ต้นไม้ก็นี่นะครับ จะครบ 3 ปี อ้าว มื้อนี้ถือว่าพาพี่น้องมาทัวร์ป่าเนาะครับเนาะ ป่าปลูกแล้วก็โรงเชื้อเห็ด เป็นป่าเห็ด แถวนี้ก็มีแต่เห็ดแหละครับนี่ <laughs> แม่นเบิด ครับ คลิปนี้จากลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ